อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
หลวงพ่อเจ้าคะ อีกไม่กี่วันก็คงไม่เห็นหน้าค่าตาเจ้าอินคาแล้ว รบเร้าเหลือเกินว่าอยากเข้าไปทำงานในเมือง ครับหลวงพ่อ ผมอยากมีเงินมากกว่านี้ อย่างน้อยก็จะได้มีค่าอยู่ค่ายาให้คุณยายด้วย
เอาเถอะโยมอินคา ขอให้โชคดีมีสุข ไปดีมาดีนะโยมนะ
ขอบคุณครับ อินคาหลานยาย นี่คือสร้อย แล้วก็แหวนทองคำ ก่อนที่แม่ของหลานจะเสีย เขาได้มอบไว้ให้กับยาย ยายว่ายายจะยกให้หลานติดตัวไปด้วย เออ ผมว่าคุณยายเก็บไว้ไม่ดีกว่าหรอครับ ยายแก่แล้ว อีกอย่างอยู่ลำพัง มีทองหยองในบ้านมันไม่ดี รับไปเถอะลูก เผื่อฉุกเฉินก็ยังนำไปขายได้ ขอบพระคุณครับคุณยาย ผมจะส่งเงินมาให้คุณยายทุกเดือนนะครับ อ่ะ ขอบใจจ้ะ โชคดีนะหลาน
ฮะ จะมาสมัครเป็นนักร้องวงดนตรีฉัน
ครับ หัวหน้าวง ผมชื่ออินคา ผมร้องเพลงได้นะครับ ทดสอบผมก่อนก็ได้
เอาเถอะ ฉันจะรับนายก็แล้วกัน แล้วนั่นกระเป๋าอะไร ดูท่าทางสำคัญนะ
สำคัญสิครับ เพราะมีของบางอย่างที่คุณยายให้มาด้วย
นี่ถ้าเป็นของมีค่าน่ะ ฝากไว้ที่ฉัน เดี๋ยวจะไปล่อตาล่อใจพวกคนงานเปล่าๆ
อ่า เออ ถ้าแบบนั้นก็ได้ครับ
<laughs> โง่เง่าแท้ๆ ถ้าเป็นทอง ฉันจะยึดเอาไว้ ไม่ยอมคืนเลยคอยดู
นี่หัวหน้าวงคะ ฉันคงมาอยู่ด้วยแบบนี้บ่อยๆไม่ได้หรอกนะคะ เดี๋ยวสามีรู้เข้าน่ะ ยุ่งเลย
โธ่รสริน อย่าใจร้ายนักเลย ถ้าอย่างนั้นก็เลือกแหวนในกล่องแดงนั่นสักวงหนึ่ง ทีนี้คงมากับฉันบ่อยๆได้แล้วนะ
อุ๊ยตาย ทองคำนี่คะ ขอบคุณนะคะหัวหน้าวง แบบนี้ฉันจะมาแอบแซบด้วยบ่อยๆเลยค่ะ สามีฉันทั้งขี้เหนียวขี้ตืดไม่เคยซื้อให้แบบนี้เลย
<laughs> เธอชอบก็ดีแล้วที่รัก
ผมทนไม่ไหวแล้วนะ ทำไมหัวหน้าวงพูดจากับกรอกเป็นเด็กเลี้ยงแกะแบบนี้ครับ
ไอ้อินคา มันจะมากไปแล้วนะ แกพูดจาให้มันดีๆ
มันไม่มากไปหรอกครับ หัวหน้าวงรับผมมาเป็นนักร้อง แต่เอาเข้าจริงให้มายกของ แล้วสร้อยทองของผม เวลาผมถามหา หัวหน้าวงก็ไม่ยอมคืน
ไอ้นี่ ฉันคืนแกไปตั้งนานแล้ว มีหลักฐานไหมล่ะ ว่ามันอยู่ที่ฉันน่ะ
อย่าทำแบบนี้ หัวหน้าวงต้องคืนให้ผม ตอนนี้ยายผมไม่สบาย
อ้าวกล่าวหากันแบบเนี้ยงั้นฉันไล่แกออกไปให้พ้นเลย
ตายแล้ว แล้วใครผิดใครถูกล่ะคะเนี่ย นั่นน่ะสิ ฉันก็อยากรู้เหมือนกันน่ะ ยาย ผมกะว่าจะเอาทองนั่นไปขาย เป็นค่ารักษาให้ยาย ผมขอโทษครับ ที่ผมโง่ เสียรูปพวกคนเลว
ฟังนะ ฉันต้องการอาหารทะเลที่มันสดกว่านี้
แต่คุณคะ รับประกันได้ค่ะ ว่าอาหารทะเลชุดนี้ที่เราเสิร์ฟ สดสะอาดแน่นอน
ฉันต้องการแบบหมึกช็อตที่เห็นในข่าวน่ะเข้าใจหรือยัง
เออคุณคะ เขาเกิดมาเป็นอาหารให้เราก็จริง แต่เราก็ไม่ควรไปทารุณกรรมเขาขนาดนั้นนะคะ
เป็นร้านอาหารมีหน้าที่บริการลูกค้าไม่ได้มีหน้าที่มาเทศนาผมสั่งว่าจะเอาแบบนี้ก็ไปเอามา
เด็กที่ได้มาใหม่ มันไม่ยอมรับงานครับเฮียมนตรี
อะไรวะฉันลงทุนไปตั้งเยอะฉันต้องได้ผลกำไรกลับสิเดี๋ยวฉันไปจัดการมันเอง
ครับเฮียสั่งสอนมันให้หนักๆเลย
ไม่รับงานใช่ไหม
โอ๊ยเฮีย หนูกลัวแล้วค่ะ
กลัวก็ดีทีหลังอย่ามาทำดื้อแบบนี้รู้ไหมว่าฉันลงทุนไปเท่าไหร่
เฮียคะแต่หนูไม่ได้อยากทำ หนูโดนหลอกมา
เธอไม่มีสิทธิ์มาต่อรองเธอมันก็แค่สินค้าทำหน้าที่ของตัวเองซะ
น้อย ไอ้คนเลว
<laughs> นึกว่าใครไอ้อินคานี่เองโธ่ไอ้กระจอกเอ้ยอ่ะโอ๊ยดะโรคหัวใจกำเริบอะไรตอนนี้วะดะยุ่งแล้วไม่ได้เอายามาชะช่วยฉันด้วย
คุณหมอคะ ทำยังไงดี ชีพจรคนไข้เต้นอ่อนมากเลยค่ะ
แย่แล้วคุณพยาบาลหัวใจหยุดเต้น
เฮ้ยนี่ฉันมาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยสวัสดีรันจวนอินคาแล้วก็เจ้ามนตรีบัดนี้พวกเจ้าหมดอายุขัยแล้วขอต้อนรับเข้าสู่นรกภูมิฮะนรก
นี่พวกเราเสียชีวิตแล้วเหรอครับ
ถูกแล้วแต่ทั้งเจ้าและยายไม่ต้องกังวลไปอินคาสุวรรณสุวรรณพวกท่านได้ตรวจสอบแล้วใช่หรือไม่
ขอรับท่านยมบาลสองยายหลานได้ชดใช้กรรมเก่า และด้วยชาติภพปัจจุบันได้สั่งสมบุญไว้มาก พวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องอยู่ณขุมนรกนี้ แต่ทางด้านนายมนตรี บาปหนานัก เขาต้องตกนรกหมกไหมชั่วกาลนาน
ไม่ ฉันไม่ยอม
ตอนวัยรุ่นเจ้าทำให้บุพการีตอมใจจนเสียชีวิต อีกทั้งเมื่อโตมายังคดโกงประกอบธุรกิจมืดหลายอย่าง ยังไม่รวมการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ผิดลูกผิดเมีย พูดจาโกหก
บาปช่างหนานัก จงส่งเขาไปณอเวจีขุมนรกที่เขาควรได้รับผลกรรม ไม่
ไม่น่าเชื่อเลยหลานเอ้ยขุมนรกนี้เหมือนที่ยายเคยฝันทุกอย่าง ยายครับดูเหมือนว่าเราต้องไปทางซ้ายเพราะทางขวาสำหรับคนที่ตกนรกอเวจีชั่วกาลนานหลานเอ้ยปัจจุบันนี้มีคนที่มาทางนี้น้อยลงนัก ยายครับดูนี่สิเมื่อผ่านประตูสีขาวนี้ไปแล้วจะได้เกิดใหม่สินะใช่แล้วจงจำไว้นรกนั้นเจ็บปวดหากไม่อยากกลับมาอีกเกิดใหม่จงทำแต่ความดีไม่เช่นนั้นเราอาจเจอกันอีกในนรกนรกสวรรค์จะมีจริงหรือไม่ผมว่าไม่มีใครรู้หรอกแต่สิ่งที่ผมรู้คือเราไม่สามารถนำอะไรติดตัวไปได้ทั้งนั้นนอกจากความชั่วและความดี
นี่ลุงกับป้ารู้ไหมว่าสร้อยทองของฉันที่ฉันเคยซื้อมาจากในเมืองน่ะมันหายไป
ของในหมู่บ้านหายอีกแล้วงั้นเหรอนี่หรือว่า
ก็ใช่น่ะสิแล้วจะเป็นใครได้หัวขโมยน่ะก็คือลูกสาวของลุงกับป้านั่นแหละ
เออใจเย็นก่อนนะฉันจะหามาชดใช้ให้
เฮ้ยน่าสงสารป้านะป้าเลี้ยงมันมายังไงมันถึงได้นิสัยแย่ขนาดนี้
พี่เธอจ๊ะวันนี้ฉันได้สร้อยทองมาให้พี่พี่ถูกใจหรือเปล่า <laughs> ถูกใจสิจ๊ะพี่ชอบมากเลยเก่งมากๆเลยนะปรียาแหมเพื่อสามีแล้วภรรยาคนนี้ทำได้อยู่แล้วจ้ะทางที่ดีพี่เอาไปขายดีกว่านะเดี๋ยวเจ้าของมันจะรู้เข้าน่ารักแบบเนี้ยพี่ถึงได้ทั้งรักทั้งหลงยิ่งกว่าเมียของพี่ซะอีกนี่มาลีเธอเห็นไหมว่าสามีของเธอน่ะไปอีอ๋ออยู่กับเมียน้อยอยู่นั่นแหละนี่เธอไม่คิดจะทำอะไรสักอย่างเลยหรือไง
แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไงล่ะพกา
โอ๊ยเป็นนางเอกเจ้าน้ำตาอีกแล้วสินะเพื่อนฉันหน่อยเป็นฉันหน่อยไม่ได้เธอก็รู้นี่ว่าใหญ่ปรียาเข้ามาเป็นมือที่สามระหว่างเธอกับสามีน่ะทั้งๆ ทที่ครอบครัวเธอก็มีบุญคุณกับหล่อนคอยดูเถอะหล่อนจะได้รับกรรมอย่างสาสม นี่ฟังฉันให้ดีๆ ฉันพูดเรื่องจริงนะยาใจว่าเพื่อนสนิทเธอน่ะมันไม่จริงใจเลย
เรื่องจริงเหรอปรียาที่ยายสายฝนเอาฉันไปนินทาแบบนั้นน่ะ
แน่นอนฉันจะมาโกหกเธอทำไมที่มาพูดเนี่ยก็หวังดี
หน่อยยายเพื่อนทรยศฉันก็หลงคบคนแบบนี้อยู่ได้ตั้งนานแบบนี้ต้องจัดการแล้ว
เอาเลยฉันเห็นด้วยแค้นน่ะก็ต้องชำระนะปล่อยเอาไว้ไม่ได้
เดี๋ยวฉันน่ะจะไปที่บ้านยายนั่นเดี๋ยวนี้ล่ะ
<laughs> มันก็แค่นี้เองเสี้ยมให้เขาตีกันยายสองคนเนี้ยฉันหมั่นไส้มานานแล้วชอบมาอ่อยพี่เทิด
นี่ยายสายฝนจริงหรือเปล่าที่หล่อนเอาฉันไปนินทาว่าฉันขายตัวน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวยาใจอะไรของเธอเนี่ยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ไม่ต้องมาทำตีหน้าซื่อ
เอานี่แม่หนูสองคนหยุดเถอะ
ใช่ลูกอยู่ๆหนูสองคนมาตบตีกันเรื่องอะไรเนี่ย
เพื่อนอย่างแกน่ะต้องเจอแบบนี้
หยุดนะยาใจนี่เธอไปฟังลูกยุของใครมาเนี่ยฉันบอกว่าฉันไม่เคยพูด <laughs> ฉันนี่มันฉลาดจริงๆดูสิแค่เนี้ยก็แก้แค้นได้โดยไม่ต้องเหนื่อยลงมือแล้ว เอวันนี้ได้ข่าวว่าหลานชายบ้านหลังตรงนู้นทำงานกลับมาจากเมืองกรุงหอบเงินหอบทองมาเยอะเลยนี่ นั่นไงทางสะดวกซะด้วยไม่มีใครอยู่แบบเนี้ยนางปรียาขอก็แล้วกันนะ นี่นางปรียาแกไปขโมยเงินใครเข้ามาอีกเนี่ยโอ๊ยแม่จะมาถามให้มากความทำไมเนี่ยฉันก็ทำมาหากินของฉันน่ะแกนี่มันคิดจะขโมยของเขาทุกอย่างเลยใช่ไหมแม้แต่สามีคนอื่นเขาน่ะ น่ะนางปรียานี่แกกล้าผลักแม่เหรอก็ฉันรำคาญน่ะหยุดพูดสักทีได้ไหมฟังให้ดีนะแม่ถ้าฉันไม่ทำแบบเนี้ยชาตินี้ทั้งชาติก็คงไม่สบายขึ้นมาได้หรอกแล้วก็อย่ามายุ่งกับเรื่องของฉันอีก นางปรียาเดี๋ยวหยุดนะ
นี่ลุงกับป้าพวกเราขอประกาศเลยนะว่าต่อไปนี้พวกเราจะไม่เมตตานางปรียาแล้วใช่ใช่ลูกสาวป้านะมันเป็นหัวขโมยต้องส่งตำรวจ
เดี๋ยวจ้ะทุกคนใจเย็นก่อนนะฉันจะหามาชดใช้ให้
นี่ป้าฉันไม่ได้ดูถูกหรอกนะแต่ป้าจะเอาที่ไหนมา
ใช่ไหนมันจะยังเป็นชู้กับสามีเพื่อนฉันป้าคงหามาชดใช้ให้ไม่ได้หรอก พี่เธอจ๋าวันนี้พวกเราจะไปจู่จีกันที่ไหนดีล่ะแล้วแต่เลยจ้าปรียาได้หมดพี่ตามใจปรียาอยู่แล้วหยุดนะนางปรียา โธ่อะไรเนี่ยพ่อกับแม่ถ้าแกไม่ยอมตามฉันมาก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าแม่ โอ้ยนี่แม่ นี่แม่พาฉันมาที่ไอ้ต้นซากุระผีสิงนี่ทำไมเนี่ย
ฟังนะปรียา มีความเชื่อกันว่าต้นไม้ต้นเนี้ยมีชีวิตแล้วก็เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์กลับตัวกลับใจแล้วสาบานใต้ต้นไม้ต้นนี้ซะ
ใช่ แกต้องทำนะ นี่คือคำสั่งของแม่ โถ่เอ้ยฉันชักโมโหแล้วนะ น่ะนางปรียา ทำไมแกทำแบบนี้
นี่พ่อกับแม่นะปรียา
ไม่ต้องมาย้ำหรอกว่าเป็นพ่อกับแม่ ไม่ใช่เจ้าชีวิตฉันสักหน่อย นางปรียา มันบาปนะ นี่แม่ บาปบุญคุณโทษน่ะ หน้าตาเป็นยังไงเหรอ เกิดมาฉันยังไม่เคยเห็นเลย อะอะไรกันเนี่ย อยู่ๆแผ่นดินแถบนี้ก็สะเทือนขึ้นมา แล้วทำไมเป็นเฉพาะตรงที่ฉันยืนอยู่ล่ะ ไม่นะพ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยฉันด้วย นางปรียา ปรียาลูกแม่โหไม่น่าเลย
ทำใจเถอะแม่มันบาปหนานักถึงได้โดนธรณีสูบแบบนี้
หนูชำระค่าเช่าให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณยาย ขอบใจมากจ้า ทั้งค่าเช่าค่ามัดจำเรียบร้อย หนูก็เข้าไปอยู่ได้เลยนะ เดี๋ยวก่อนเถอะ ฉันน่ะจะเล่นตามแผน งานนี้กำไรเหนาะเหนาะ คุณครับ คุณน่ะยังไม่ได้ชำระค่าเช่าให้ผม เข้าไปในบ้านไม่ได้นะครับ ฉันกำลังเตรียมทำความสะอาดค่ะ เมื่อเช้าฉันจ่ายให้คุณยายไปแล้วนะคะ แล้วคุณยายแกก็เป็นคนอนุญาตให้เข้ามาได้ด้วยค่ะ น่าเห็นใจคุณนะครับ ใครที่มาจ่ายกับแม่ผมน่ะ ผมไม่รับผิดชอบทุกกรณีครับ เพราะว่าแม่ของผมแกหลงหลงลืมลืม อ้าว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะคะ เรียกคุณยายมาถามเลยก็ได้ค่ะ ถามไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกครับ แม่ผมแกเป็นแบบนี้แหละ ผมก็ไม่อยากจะคาดคั้น เอาเป็นว่าช่วยชำระให้ผมใหม่ เอาแค่ครึ่งเดียวก็ได้ สวยชะมัดเลยอ่ะ นี่ฉันต้องจ่ายเงินสองต่อ โดยที่ไม่ใช่ความผิดของฉันเลยนะเนี่ย ราคานี้น่ะ ไปเช่าพวกคอนโดหรูๆได้สบายเลย <laughs> เยี่ยมมากเลยครับคุณแม่ ถ้ามีคนหลงมาทุกเดือนแบบนี้ เราเนี่ยได้กำไรหน่อๆโดยไม่ต้องทำอะไรเลย แม่ฉลาดใช่ไหมล่ะลูก
อะไรน่ะ พวกบ้านนี้ เอาอีกแล้ว เราสงสารคนที่มาหลงกลจัง แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่ง
โห มีเสียงหมาหอนด้วยแฮะแถวนี้ แปลกจัง แล้วทำไมต้องเอาโซ่ล่ามตู้เสื้อผ้ากับตู้เย็นเอาไว้ด้วยนะ ตาลูกชายเจ้าของบ้านเนี่ยกำชับเอาไว้นักหนาว่าห้ามยุ่งกับตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้เย็นในบ้านนี้ แต่เอ๊ะ มีเสียงกุกกักออกมาจากทางตู้เย็น สงสัยจะเป็นหนูละมั้ง เห็นทีจะต้องหาเบอร์โทรศัพท์ให้คนมาช่วยจับหนูออกไปซะแล้ว
ปล่อยฉันออกไปสิ แล้วฉันจะเล่าเรื่องราวทุกอย่าง
เหมือนได้ยินเสียงใครเลยน่ะหรือว่าเราจะหูแว่วเอาล่ะฉันจะงัดตู้ใบนี้ไม่มีอะไรนี่แต่มีรอยคราบๆอะไรก็ไม่รู้
ฮ่าฮ่าฮ่าขอบใจ
ที่เหลือก็ตู้เย็นใบนั้นทำไมต้องห้ามกันด้วยนะก็ไม่เห็นจะมีอะไรอยู่ข้างในเลยน่ะเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยทำตัวแปลกๆกันชะมัด
ขอบใจนะสาวน้อย ฉันเป็นอิสระแล้ว
แปลกรู้สึกแปลกๆกับบ้านหลังนี้จังเลยตัดสินใจแล้วเย็นนี้ฉันจะไปคุยกับคุณยายให้รู้เรื่องทั้งเรื่องเงินและเรื่องปริศนาแปลกๆในบ้านนั้นตาโพสธุรกิจมืดของแกน่ะเป็นยังไงบ้างล่ะเรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับไปได้สวยเลยเวลามีคนมาเช่าใหม่คุณแม่ก็ใช้วิธีการเดิมแบบนี้รับรองว่าพวกเราต้องรวยขึ้นอย่างแน่นอนนี่พวกเขารู้กันมาเป็นอย่างดีเลยนี่นาโกหกลวงโลก
นี่ถ้าเธออยากรู้อะไรเพิ่มเติม พวกเราจะเล่าให้ฟัง
พวกเราน่ะโดนมาเยอะกว่าเธอเยอะเลยนะ
พะผีพะพวกคุณเป็นผีหรือว่าจะออกมาจากตู้เสื้อผ้ากับตู้เย็นนั่น
ถูกต้องแล้ว ฝีมือคนบ้านนั้นนั่นแหละ เขาเอาร่างพวกเราไปไว้ในนั้น
เพราะพวกเราดันไปรู้ความลับเรื่องธุรกิจผิดกฎหมายของบ้านเขา
แต่แต่ฉันเปิดทั้งตู้เสื้อผ้าแล้วก็ตู้เย็นไม่เห็นเจอร่างของพวกคุณเลย
ฮ่าฮ่าไอ้พวกคนเลวๆน่ะ มันไม่เก็บหลักฐานเอาไว้มัดตัวมันหรอก มันไม่ได้สำนึกสักนิด ตอนนี้มันยังมีหน้ามาโกงเงิน คนที่หลงกลมาเช่ามันอีก
ขอบคุณนะที่ปล่อยพวกเราออกมา พวกเราจะจัดการมันเอง
อะไรนะนี่หล่อนบอกว่าจะมาแจ้งจับฉันงั้นเหรอใช่ค่ะคุณยายถ้าไม่อยากมีเรื่องก็คืนเงินฉันมาเถอะค่ะ <laughs> ไปเลยหลักฐานอะไรแกก็ไม่มีสักอย่างพอเถอะค่ะคุณยายหนูรู้นะคะว่าคุณยายกับลูกชายคุณยายทำอะไรไว้เรื่องตู้เย็นกับตู้เสื้อผ้าในบ้านนั้นน่ะพวกผีพวกนั้นน่ะมันไปเข้าฝันบอกแกเหรอก็แค่คำพูดลอยๆใครเขาจะไปเชื่อใช่ค่ะฉันก็กำลังจะสร้างหลักฐานอยู่เหมือนกันค่ะนี่นี่หล่อนแอบบันทึกเสียงฉันเอาไว้ในโทรศัพท์มือถืองั้นเหรอ คนแบบคุณมันต้องจับให้มั่น คันให้ตาย เอามานี่เดี๋ยวนี้นะ ลบออกซะ ไม่ค่ะ คุณยายหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
ถึงเวลาชำระแค้นแล้วค่ะ
ค่ะ คุณยาย
ไม่จริง แก นี่แกทำแม่ของฉันงั้นเหรอ
เปล่านะ คุณก็เห็นว่าแกพลัดตกลงไป
ได้ ในเมื่อแกทำแบบนี้ แล้วแกก็รู้ความลับทุกอย่างแล้ว ก็อย่าอยู่เลย
ทำไมอยู่ๆท้องฟ้าก็กลายเป็นแบบนี้ ไม่นะ ช่วยฉันด้วยค่ะ
แกจะหนีไปไหน
ไม่เป็นไร พวกเราอยู่นี่แล้ว
ให้เป็นหน้าที่ของเราเอง
เฮ้ยพะพวกแกสองคน พวกแกเป็นผีนี่ มาไม่นะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาใกล้ฉัน
ตอนทำทำไมไม่คิดล่ะ
ความตายมันง่ายไปสำหรับแก
หลังจากเหตุการณ์นั้น ฉันก็ออกจากที่นั่นมาแล้วมาเช่าที่อื่น มันอาจจะแพงและไกลที่ทำงานแต่ก็ยังสบายใจกว่า ลูกชายของคุณยายนั้นกลายเป็นคนเสียสติอย่างที่เห็น
ไม่ไม่อย่าเข้ามา ใจเย็นๆค่ะคนไข้
ส่วนบ้านหลังนั้น วิญญาณของทั้งสองคนนั้นก็ครอบครองไปโดยปริยาย คุณยายคนนั้นได้รับผลกรรมจากสิ่งที่เธอทำ ผลกรรมจากการที่เธอไม่มีจิตเมตตาและคดโกงคนอื่น ทำให้เธอกลายเป็นเปรตอย่างที่เห็น
เปรตอยู่ไม่ได้แล้วเว้ย
เอฟ ซี ดั้งเดิม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ จะช่วยเป็นกำลังใจให้พี่แตงกวาทำคลิปต่อไปนะคะ ส่วน เอฟ ซี ใหม่ถ้ายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกดและกระดิ่งให้กันด้วย เจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย